จะชื่อบิวกิ้นแทนเหรอ
บิวกิ้นเขามีคนเดียวค่ะ
แล้วเขาอยู่ไหนตอนนี้ เขาอยู่อังกฤษหรือว่าอยู่ที่ไหน
ในใจหนูก็ได้
แต่ในขณะที่คุณกำลังมาประลองตรงนี้ คุณสกาย มองคุณด้วยสายตาแบบ
คิดถึงเหรอคะ
จริงวันนี้เขาต้องมาเป็นองค์ชายเหมือนกัน แต่บังเอิญว่าองค์ชายอีกองค์หนึ่งเขาอยู่ลอนดอน
งานมีอะไรอยากจะฝากถึงองค์ชายที่อยู่ลอนดอนหรือเปล่า
เราเจอกันค่ะ
พูดน้อยเลยทีนี้พูดน้อยเลย
มาสเตอร์พีพี คุณจะมาทำกระลิ้มกระเหลี่ยกับเจ้าชายของดิฉันไม่ได้นะคะมาสเตอร์
คือเขาแอบมองพี่จริงๆ
แล้วไง
พี่ก็เลยต้องบอกว่า มีอะไรหรอคะ
เป็น feel